เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถใช้งานนะผู้ชมเลยเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็น Toyota Altis นะครับ Altis เล็กตัวแรกครับก่อนจะเปลี่ยนโฉม ปี สองพัน ครับ เครื่อง หนึ่งจุดแปด เครื่องดีเกียร์ดี สีสวยครับ สีสวยเงา ภายในสภาพดี เครื่องเสียงมีใช้งานกันครบๆห้องเครื่องสะอาด คานหน้าบางๆครับ ไม่มีรอยชนหนัก บอดี้เดิม สีเดิมๆครับ หนึ่งจุดแปด เกียร์ออโต้น้ำมันล้วน พร้อมใช้ได้เลยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย มาชี้เป้าและซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน สติกเกอร์ข้างประตูยังอยู่เลยครับ สติกเกอร์เดิมจากโรงงานอยู่ครบๆ เกียร์ออโต้ครับ พวงมาลัยมี Airbag ด้วย ห้องโดยสารสะอาด กระจกไฟฟ้า กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า แล้วก็พับไฟฟ้าได้ด้วยครับ กุญแจรีโมทนะครับ รถเอาไปใช้งานได้เลยครับ ขับใช้งานได้ปกติ เล่มเอกสารครบ ภาษี หกสิบแปด ครับ ใช้กันยาวๆครับ ปี สองพัน หนึ่งจุดแปด ราคาเปิดมาที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ พิกัดดูรถอยู่แถวไทรม้านนทบุรี สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของทุกท่านเอง เบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลย ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ ทางเราเพียงมาชี้เป้าหรือซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สนใจติดต่อเจ้าของได้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ